สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
บอสมาเร็วบอสเดี๋ยวทำงานสายเฮ้ย
เอองานอะไรพี่
วันวันนี้เองเองเองจะเออแม่งง่ายๆเลยเองด้วยคอยตามน้ำพี่พอเพราะว่าคนที่เราจะรับจ้างวันเนี้ยเขาให้เงินตอบแทนโคตรดีอ่ะเข้าใจปะ
เฮ้ยใช่หรอ
เราห้ามทำงานพลาดเองไม่เคยมีประสบการณ์ไงไอ้น้องพี่อ่ะมีประสบการณ์มาแล้วในการทำงานอ่ะจนๆดิก็บ้านหลังเนี้ยนะที่เราจะมาทำงานก็คือเขาให้เราแค่ดูแลบ้านแค่คืนเดียวอ่ะเราสามารถนอนที่นี่ได้เลย
เออช่วงนี้ยิ่งจนๆอยู่ ใช่หรอแล้วได้กี่บาทอ่ะ
เออ ก็วันละห้าพันอ่ะ
โห
เออวันละห้าพันใช่แต่เขาเขาบอกว่าถ้าเราทำงานดูแลบ้านเดียนะเขาจะให้ใช่ที่นี่วะเออที่นี่แหละเขาจะเขาจะจ้างเป็นอาทิตย์เลยนะอาทิตย์ละแบบห้าแสนอะ
เยอะนะ อ๋อ
เออโคตรดีอ่ะจ้างทีรวยเลยเจ้าของบ้านอยู่ไหมวะเนี่ยเจ้าของบ้านครับ
อุ้ยโหรวยรวยเลย เข้าอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าข้างหน้ามั้งอ่ะเออ
เออ
เฮ้ยนั่นปะ
เอาดิ
เออเออพอดีใช่คนที่จ้างพวกเราป่ะครับใช่คุณเอ่อคุณสมชายศักดิ์ศรีสมจริงป่ะครับ
อ่าใช่ครับ
เออพอดีว่าผมมาผมเอาน้องมาด้วยได้ไหมครับเพราะว่าตอนที่จ้างงานเออผมไม่ได้บอกว่าผมจะน้องมาแต่รอบนี้เอาเอามาด้วย
โอ้โห
อ่าอ่าดูท่าทางแล้วว่าเป็นเด็กอ่ะดูแลดีๆแล้วกันนะอย่าทำลายข้าวของฉันแล้วกันนะ
โอเคครับ
อ่าแล้วก็มีอยู่ข้อหนึ่งตอนกลางคืนนอนอย่างเดียวห้ามไปไหนห้ามออกจากบ้านไม่งั้นไม่ได้เงินนะ
โอ้ตกใจนึกว่ามีอะไรโอเคครับยังไงผมเราจะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ
อือหือ โอเคครับ
อ่านั่นฉันไปก่อนละพอดีฉันติดธุระ
อ๋อครับครับครับแล้วแล้วแล้ว
เออโหเขาแต่งตัวดูรวยมาก
เออดูรวยมากแต่เขาแต่เขาขับเรือใช่ไหมเขาดูคนรวยแต่แต่แต่เขาขับเรือนะ
ไม่ไม่ <laughs> เรือไม้
เออเรือไม้ด้วยโอเคบอสมาโอ้ไม่เขาอาจจะชอบเขาอาจจะรวยแบบชอบบ้านไม้ก็ได้ไงเองเห็นปะ
เฮ้ย อ๋อเออจริง
บ้านเต็มไปด้วยไม้บอสดูดิโอ้โห
หลังใหญ่มาก
บ้านคนรวย
โอ้โห
อุ้ยบอสดูดิเขามีอะไรให้เราเล่นด้วยดูดิมีโดรน
วันนี้ปืน
มีรถบังคับน่าจะเป็นปืนปืนของเล่นอ่ะแล้วก็มีพวกโออะไรเต็มหมดเลยโอเคเอางี้แค่นั้นแหละเอาเป็นว่าเองทำความสะอาดบ้านเลยเดี๋ยวพี่ดูแลข้างบนเองโอ้บ้านอย่างรวย
โอ้ฝนตก ได้เลย
โอเคเคลียร์อะไรคือ key วะเนี่ย key คืออะไรอ่ะเหมือนเออแปลว่ากุญแจเนี่ยไอ้บอสข้างล่างเสร็จยัง
เออข้างล่างเสร็จแล้วพี่พี่แซมผมโคตรเบื่อเลยอ่ะ
ทำไมทำไมอ่ะเบื่อแล้วทำไมมันก็เบื่อดิ
อืมผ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 มออกไปเล่นรถได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเขาอนุญาตให้เล่นเออ
ไม่รู้ว่าผมอยากออกไปเล่นนะผมโคตรเบื่อเล้ยมันไม่มีอะไรทำอ่ะ
เอ ย โอ้เดี๋ยวก็โดนด่าหรอกถ้าออกไปข้างนอกตอนนี้เขาบอกห้ามออกตอนคืนนี่
เออ ไม่เป็นไรพี่เขาไม่รู้เขาไปไหนก็ไม่รู้พี่ตอนเนี้ย
เออเรื่องของเองแล้วกันอย่าเล่นรถเขาพังนะเว้ย
ได้ได้
ได้ยินไหมเนี่ย
เอ้ยพี่แซมพี่แซม
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะมีจะมีอะไรข้างนอกอ่ะ
พี่พี่พี่ไม่ได้ออกไปกับผมเหรอ
ไม่อ่ะไหน
พี่แซมตัวตัวตัวอะไรไม่รู้ตรงต้นไม้ต้นไม้
ตัวอะไรไม่มี เห็นตรงไหน
เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆต้นต้นต้นไม้ต้นนี้เลย
มัน มันเข้าไปในป่าเปล่าอ่านี่นี่นี่พี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ากังวลเนี่ยเดี๋ยวหาว่าเออเดี๋ยวพี่ไม่เชื่อเองอ่านี่นี่นี่พี่มีโดเขามีโดรนพอดีแหละที่พี่จะบินโดรนเข้าไปในป่าแล้วกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อได้ได้ได้เลยได้เลย
ลบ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  ลบอ่ะปักตัวไว้อ่ะไอ้ถ้าพี่เข้าไปเข้าไปในป่าแล้วถ้าไม่มีนะโดนแน่หาไอ้พวกโกหก ไหนอ่ะบินโดรนแล้วเนี่ยข้างหน้าเหรอ
นะ มันวิ่งเข้าไปในป่าเปล่าพี่ตรงด้านหน้าหน้าเออ
วิ่งเข้าไปในป่าเฮ้ยบอสอะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่นะไอ้ตัวเนี้ยนะม่วงๆเนี่ย
ใช่ใช่ตัวตัวนี้เลยเนี่ยม่วงๆเนี่ย
เฮ้ยมันคือตัวบ้าอะไรวะเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยมันหันมาปะ
แย่แล้ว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 เฮ้ยเอาเอาตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสบอสเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เฮ้ยพี่แซม เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
มันเข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรวะเปิดประตูได้ด้วยออกไป
พี่แซม
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน
เร็ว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 
วิ่งขึ้นบน ไอ้บอสลงไอเดีย
ไม่ไม่ไม่รู้พี่มันมันมันตามปะ
เรา มันไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเนี่ยไอ้บอสรู้แล้วเราต้องจุกต้องจุกลงมาลงมาเฮ้ย
จุกเหรอ ได้ได้ได้ เฮ้ยพี่แซมพี่แซม
ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้บอสลงมา
ทางไหนทางไหนพี่ทางไหน
ข้างล่างลงมาเร็ว
อู้ปึ๊บปึ๊บ
ไปตู้ไปตู้ไปตู้อยู่อย่างเงี้ยอยู่อยู่เงียบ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 อย่าอย่าตกตกใจมันคือตัวอะไรวะ
ไม่รู้พี่ตัวอะไรไม่รู้
ทำไมกล้ามมันใหญ่แล้วหน้ามันเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะมันเหมือนการ์ตูนเทเลทับบี้ที่พี่เคยดูเลยอ่ะมีดูดิมี
ใช่เหรอตัวสีม่วงด้วยอ่ะ
มีมีอาวุธอะไรที่สามารถสู้มันได้ไหมดูดิหาเร็ว
เฮ้ยผมมีมีแต่รถบังคับอ่ะ
หาก้อนหาก้อนหาก้อนลงมาครับเอ้ยเจอคำใบ้อ่ะ
ไหน
มันคืออะไรเนี่ยคำใบ้เหรอใต้พรมกระดาษมันเขียนว่าใต้พรมอ่ะ
คำใบ้อะไรอ่ะ ใต้พรม
ใต้พรมคืออะไรว่าใต้พรมเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่รู้สึกว่าพี่ได้เสียงมันอยู่ข้างนอกอ่ะเฮ้ยเออได้เสียงมันอยู่ข้างนอกดิ
ใช่เหรอ เฮ้ย
ไปไหนนะชุบ มันอยู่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 เอาไงดีวะเราจะไปไงดีน่ะ
เดี๋ยวนะเฮ้ย เออไม่ไม่ไม่รู้อ่ะมันจะออกไปไหมเนี่ย
โอเคเหมือนมันจะขึ้นมันอยู่ข้างบนเลยบอสมาเร็วบอส
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
ช่วยหาเร็วใต้พรมใต้พรมเร็ว
ใต้พรมใต้พรมไหนวะ
เผื่อมันจะมีอาวุธที่สามารถสู้มันได้ไม่รู้อ่ะหาใต้พรมเนี่ย ใต้พรมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหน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 เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเมื่อคืนมันต้องหากุญแจอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่จำได้ตอนที่พี่ทำความสะอาดข้างบนอ่ะพี่เห็นไอ้ป้ายป้ายหนึ่งมันเขียนว่ากุญแจอยู่ข้างบนอ่ะเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
แล้วลงไงอ่ะก็คือ ใช่เหรอเดี๋ยวมันอยู่ข้างบนปะน่ะ
เออ ไม่รู้ไม่รู้ทางสะดวกแล้ว
โอเคโอเคพี่มันไม่อยู่แล้ว
เนี่ยกุญแจ กุญแจเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงกุญแจ
โอ้โห
มามาเฮ้ยไอ้บอสมาเร็วบอส
เฮ้ย
เอ้ย
พี่แดง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วลงมาลงมาลงมา ไอ้บอสมาเร็วตามมาโอ้ยลงมาแล้ว
เออลงที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยพี่ว่ามันจะบอสเสียงมันอยู่ข้างหลังอ่ะมันตามมันกำลังตามมาเข้ามาเร็วเข้าไปครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยอยู่เร็วคุยเราจะเราต้องตั้งมีสติตลอดเวลาเว้ยพี่ว่าที่นี่น่าจะเป็นนั่นวะเขาเรียกนะใต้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 บ้านปะหรือว่าห้องใต้ดิน
โอ้โห ใต้บ้านเหรอห้องใต้ดินน่าน่าจะ
เออไม่รู้อะ ช่วยหาของที่สามารถสู้พวกมันได้เลยไม่รู้ว่ามันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยว่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยกล่อง เฮ้ยตรงนี้มีบันไดด้วยพี่
ขึ้นไหมลองอ่ะลองขึ้นดูลองขึ้นดู
เฮ้ย
มีบันไดว่ะ เสียงอะไรอ่ะเหมือนมีใครทุบอะไรอยู่ข้างหลังวะเมื่อกี้
เออใช่ไหมผมก็ได้ยิน
นั่นดิเออช่วยช่วยยกกล่องหน่อยพี่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะในกล่องเนี่ย
เฮ้ย ยกยก
ไม่มีว่ะไม่มีไม่มีเลยอ่ะพี่ว่าต้องไปบ้านหลังอื่นแน่เลยลองไปดูที่อื่นไหม
ได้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 
มาเร็วมาเร็วนี่ไงตรงนี้มันมีกล่องเนี่ยมีกล่องเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเหมือนมันกำลังทุบอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยบอสดีเร็ว
เฮ้ย พี่
หาที่ดีก่อนหาที่ดีก่อนมันขึ้นมาไม่ได้หรอกทางมันเล็กเกินเอาไงดีวะ
ใช่ใช่ใช่ตัวมันใหญ่มาก
เฮ้ยไม่มีกล่องไม่มีของที่มันสามารถใช้ได้เลยว่ะพี่ว่ามันเป็นแค่ห้องเก็บของไงบอสเราต้องหาทางกลับที่เดิมเว้ยหาทางขึ้นกลับที่เดิมก่อน
ได้พี่
เฮ้ยต้องกลับไปทางที่เราออกมาเมื่อกี้ ไอ้บอส
โอ้
เออไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้บอส
โคตรน่ากลัวเลยอะไหนไหน
เออทำไมทางมันปิดวะน่ะดูดิ
มันปิดเดี๋ยวเอ้ยเออว่ะ
มาเร็วมาเร็วมันจะไปไงอะทางมันปิดอะ
โอ้ เออทำไงดีอ่ะ
โอ้มันไม่มีทางที่เฮ้ยเจอแล้วมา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 
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยข้างหลังไอ้บอสไอ้บอสข้างหลังลบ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 เฮ้ยมันคือมันคือหนามเออกับดักระวังเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
โอ้ยโอ้ยหนามพี่ อุ้ยมันมามาไม่ได้มันติดมันติดมันติด
ตามมาเดินมาเดินมา
อุ้ย
โอ้ย
ระวังพี่ระวังระวัง
ข้างหน้ามีทางไปต่อด้วยอ่ะมาเร็ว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 ตรงนี้โดดตรงนี้โดดโอ้ยโอ้ยตามมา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 
อุ้ย ได้ได้ ปึ๊บ โอ้
ตามมาแล้วไอ้บอสมาเร็ว
ใช่เหรอ
เออมาตามมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว
วิ่งลุยเลยเฮ้ย
อือ
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย
ได้ได้ได้พี่ อุ้ย
มีศพเลย
โอ้โหศพ
โอ้ยฟ้าผ่าด้วย
โอ้ฟ้าฟ้าผ่าพี่
บอสบอสอยู่นี่อยู่นิ่ง ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอยู่ไหนไม่เงี้ย
ไปแล้ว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 
ไม่รู้มันอยู่เนี่ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย โดดขึ้นสูงเลยอะ
ตาตามันบอดหู
พี่ว่ามันมันมันมองไม่ค่อยเห็นในในที่มืดเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะค่อนข้างเดี๋ยวถ้าถ้ามันโผล่อีกคอยบอกด้วยพี่จะดับไฟที่ที่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่ ได้
ตรงนี้มันมี
คือที่ไหนไม่รู้มีหัวคนด้วย
ปริศนาบอกด้วยอ่ะดูดิมีเป็นรูปภาพปริศนาด้วยคือไม่รู้อ่ะรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีรอยเลือดด้วย
คืออะไรอ่ะ มันเนี่ยมัน
มีลาวา
มันคือฝั่งเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ถ้าเรากลับไปทางเดิมอ่ะเราเจอไอ้บ้าแน่ๆเลยตรงม่วงๆอ่ะไอ้ปีศาจม่วงอ่ะเอาไงดีวะบอส
เออ มันไม่มีทางไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะอุ้ยไอ้บอสหรือว่าเราต้องลงลาวาวะน้อง
เฮ้ยเอ้ยใช่พี่ลาลาวาในผมเคยไปศึกษามาลาวามันมันมันไม่
เออมึงมึงรีบลงเลยมันมาแล้วมันมาแล้วลงเร็ว
เฮ้ยเลย
โดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปก่อนไปละ
เออ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่รอดจริงด้วย
อุ้ยพี่รอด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 
ไม่รอดจริงด้วยเอ้ยดีว่ะที่มึงเรียนมาเยอะดีมากไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่พี่ทางอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ทำบอสบอสขึ้นโอ้ย
ขึ้นขึ้นไง ฮึบฮึบ
อะไรวะเนี่ยไอ้บอสเราโดดไปอ่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ยตรงนี้มีพื้นพื้นร่องหนด้วยมาเร็วไปไงต่อวะ
อุ้ยอะไรอ่ะธนูเต็มเลย ได้ได้พี่ผมตามอยู่ผมตามอยู่
ตามมาโดดตามมาระวังดูธนูด้วยเฮ้ยเว้ยเว้ย
ได้พี่โอ้ย
เว้ยโอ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 ้ยจะตายแล้วโอเคเฮ้ยไปต่อไปต่อมันตามมาอยู่มันตามมาอยู่เหมือนมันจะกลัวลาวาว่ะ
ระวังหัวพี่ระวังหัวระวังหัว
บอสช่วยมองหน่อยบอสล่องหน
ตรงนี้มีทางขึ้นอ่ะ
ไหนตรงไหนเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบอสเหมือนมันจะกลัวลาวาเอ้ยมันโดดโอ้โหมันโดดไต่กำแพงโอ้มันตึงมากอ่ะโดดไปโดดไปโดดไป
เฮ้ย
ข้างล่างไปทางไปต่อวะ
ตรงตรงไหนต่อเนี่ยตรงนี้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 
เออ เหมือนมันจะกลัวลาวาเหมือนกันมันพยายามหลบลาวาอยู่ไอ้บอสข้างหน้ามันมีลูกธนูลงหัวเราด้วยนะเห็นปะน่ะ
ตรงนี้เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นบล็อกล่องเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย
เออพี่ว่านะพี่พอเราออกแล้วมีบล็อกหมุนใช่ปะพี่รู้แล้วพี่ดูจากเราออกแล้วต้อง
ใช่พี่
free running ไปทางซ้ายมืออ่ะปึ๊บ
ไหนพี่อึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ย
ผ่านแล้วเว้ยโอ้ยลูกธนูลูกธนูมาเร็วมาเร็ว
ปึ๊บ
มึงต้องมาก่อนระวังลูกธนูสวย
ปึ๊บ ว้าย
มามามาวิ่งมาสวย
ว้ายโอ้โหลูกธนูเป็นร้อยเลย
หลบหลบลงมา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 ปิดแม่งเลยโอเค นี่คืออะไรเนี่ยทางเนี้ย
อุ้ย
เออบอสพี่รู้แล้วให้เดานะถ้าเราเหยียบผิดอ่ะเราจะกลับมาที่เดิมแต่ถ้าเราเหยียบถูกอ่ะเราต้องโผล่ไปข้างหน้าต่ออ่ะเดาเลยเดาเลยเดาเลย
แย่แล้ว เอออันนี้อันนี้อันนี้ปึ๊บ
ผิดอันนี้ผิดสายบนสายบนสวยโอเคจำไว้นะเมื่อกี้สายบนรีบไปต่อรีบไปต่อ
ปึ๊บปึ๊บ แต่บนโอเค
ผิดผิดอ้าวมามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปต่อ
อันนี้ว้ายไม่ใช่พี่
เอ้ยเอออันกลับหลังหันแล้วก็ทางซ้ายกำลังหันทางซ้ายถูกไหมสวย
พลังทางซ้ายโอเคพี่ถูกถูก
อันไหนต่อไหนต่อถ้าเราถ้าเราทำพลาดอ่ะเราเราลงเรากลับไปที่เดิมแน่นอนอ่ะลองสุ่มไหมหนึ่ง
เอ่ม ได้ได้พี่
สองสาม
ปึ๊บ
ถูกเปล่า
ได้ไม่ใช่
อันนี้บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เหมือนกันออกไปออกไปแล้วก็ขวาหลังอ่ะ
โอเค
อันอันนี้ผิดอันนี้ผิด
อันอันอันนู้นผิด
โอเคอ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยวัด
ปึ๊บ ไม่ใช่พี่
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ปักไฟให้มาเร็ว
โอ้ย ได้เลยได้เลยกำลังไป
สวยอันนี้อันนี้นี่
ปึ๊บ
เอ้าผิดเออเออ
ผิด เอ่อ
อันนี้บอกว่า
อันนี้เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยลงไปกูก่อนกูโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอันนี้ผิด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 
อันไหนอ่ะ อันอันนี้ก็ผิด
อันนู้นน่ะอันนู้นอันนู้น
ปึ๊บอันนี้ก็ผิดโอ้ย
เอ้ยไม่มีถูกเลยหรือหรือว่าเราเราไม่ต้องเหยียบวะ
มันไม่มีอันไหนถูกเลยอ่ะ
บอสพี่เห็นอะไรนูนๆตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนไหนเฮ้ยปุ่ม
กดมาเร็วกดมาเร็วกดมาเร็วสวย
ปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมันตามเราไม่ทันนะมันต้องทุบบล็อกอะถึงมันจะมาหาเราได้อะ
ใช่นี่ที่ไหนเนี่ย
นี่คืออะไรอะคำใบ้อีกแล้วเหรออ่ะเออเองเออเดี๋ยวดูขอดูภาพก่อน
ภาพ
ภาพมันบอกว่าเออภาพมันเป็นมุมห้องอะไรก็ไม่รู้อะอ่ะเองลองดูอ่ะลองดูลองดูลองดูภาพอะไรก็ไม่รู้อะเกมจับผิดภาพทีนี้ที่นี่กับภาพจะไม่เหมือนกันขอให้สังเกตแล้วนำไปเขียนตรงสมุดมีสิ่งที่เปลี่ยนไปห้าจุดมีเวลาสามนาทีในการหาไม่งั้นจะระเบิดที่เนี่ย
นั่นมันคือห้องเนี้ย โอ้จับผิดภาพเหรอ
ไอ้บอสบอสเออพี่ขอดูรูปหน่อย ขอดูรูปหน่อย
ได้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 
อ่ะเองเดี๋ยวขออ่าล่มอีกอัน
ล่มล่มล่มมีหนึ่งอัน
ล่มไปหนึ่งแล้วก็จะมีเก้าอี้สีขาวใช่ไหมแล้วก็มีนาฬิกาแล้วก็มีเตียงใช่ไหมเออถูกต้องโอเคต่อไปมาตรงที่อ่างล้างจานนะ
ใช่ ล้างจาน
มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบล็อกใช่ไหมนับนับหน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีแปดไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวนะเออแปดแปดแปดเดี๋ยวนะใช่ป่าวะ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่แปด
มีสามจุดเออไอ้บอสมาแล้วบอสไอ้บอสล่อล่อล่อวิ่งล่อก่อนวิ่งจูงให้ก่อน
วีมันมาแล้วเร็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 ว เออมาดิมาดิมาดิว้าวว้าวว้าวมาดิมาดิว้าวว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้โอ้
พี่เกียรก่อน เออเก้าอี้ ร่ม หนังสือกล่องน้ำบล็อก
โอ้ย
ใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วบอสเสร็จแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วประตูไม่เปิดให้ทำไงดีอะบอสเราจะตายหากันหมดเฮ้ยบอสพี่ดีใจมากเลยที่เองจะเป็นน้องของพี่วันนี้เฮ้ยประตูเปิดไปดิ
ไหนไหนพี่มันเปิดเปิดยังอ่ะ พี่พี่มันมาแล้วเปิด เอ้ย ต้องเปิดแล้วเร็วเว้ย
บอสไปเร็วบอสขึ้นมาขึ้นมา
ไม่รู้พี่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 ขึ้นขึ้นไปก่อน
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ฮึบ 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 ฮึบฮึบ
สวยปิดตูเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โหนึกว่าจะตายแล้ว
รอเออรอดมาได้ไงวะเออจะเฝ้าจะเฝ้าบ้านต่อไหมหรือว่าหนีกันดีกว่าหนีดีกว่าไป
โหขนาดนี้ก็ต้องหนีไหมอ่ะ
หนีดิ เออบ้านพังเละหมดแล้วบ้านบ้าแล้วเนี่ยไปไม่อยู่แล้วข้ยุกอยู่อะไก่ปูกูไปแล้วไปกลับบ้านดีกว่าเอาไม่เอาเขาจ้างแล้ว
โอ เออไม่มาอยู่แล้ว